สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Soundvision SMX-6 นะครับ ตัวนี้เป็น Analog Mixer 8 Channel ก็เรียกได้ว่าเป็นมิกเซอร์ตัวหนึ่งที่มาพร้อมกับฟังก์ชันที่หลากหลายมากเลยทำให้เราเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลายแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานพูดงาน Event งานดนตรี งานพอดแคสต์งานไลฟ์สด สามารถนำไปใช้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ส่วนของด้านหลังกันก่อนดีกว่า ในส่วนของ Input จะมีเป็น Combo Jack ให้เรา 4 ช่องเลยครับ แต่ละช่องก็สามารถปล่อยไฟ phantom เพื่อไปเลี้ยงไมค์ประเภทคอนเดนเซอร์ได้เลย คือเขามีปุ่มให้กดมาให้ทุกช่องเลยครับ ถัดมาจะเป็น Input ในส่วนที่เป็น Stereo Input ครับ ก็สำหรับเครื่องดนตรีเช่นคีย์บอร์ด หรือว่าจะเป็นสัญญาณไลน์อื่นๆนะครับสำหรับ 7 กับ 8 จะเป็นในส่วนของ USB Interface ก็จะมีให้เราสามารถเสียบ USB Flash Drive แล้วก็ควบคุมเล่นไฟล์เพลงต่างๆ ได้ แล้วก็อีกช่องหนึ่งจะเป็น USB สำหรับเสียบกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็สมาร์ทโฟนของเรา ตรงนี้ก็มีรองรับให้เราด้วยนะครับ ส่วน Output ครับจะเป็นช่องรองรับแบบ TS Phone มีให้เรา 1 คู่ แล้วก็ช่องสำหรับหูฟังนะครับ เป็นขนาด 3.5 มิลลิเมตรครับ มีให้เราอีก 1 ช่องด้วยครับ ต่อมาครับมาดูในส่วนของด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีเป็นปุ่มปรับต่างๆ ให้เราครบเลยนะครับ โอเค ทางด้านซ้ายมือจะเป็นปุ่มปรับของ Channel 1 2 3 4 บนสุดบรรทัดนี้ครับ ใช้สำหรับปรับ gain นะครับ ก็ใช้สำหรับปรับสัญญาณความแรงของ Input ที่เรานำมา Input ที่ช่อง 1-4 ลงมาด้านล่างจะเป็น EQ นะครับ เป็น High Mid Low ครับ อันนี้ก็สามารถปรับแต่งย่านเสียงแหลม กลาง และต่ำได้เลยครับ ถัดลงมาครับจะเป็นปุ่มปรับสำหรับ DSP Effect ที่ built in ในตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะมีให้เราถึง 24 แบบเลย แล้วก็เป็นปุ่มแพนซ้ายขวาครับอยู่ที่บรรทัดนี้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นปุ่มปรับเลเวลของแต่ละ Channel ครับ ตรง 4 Channel นี้ครับ เราจะเห็นปุ่มสีขาวๆ ที่เขียนว่า FBX ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยป้องกันเสียงหวีดหอนให้กับไมโครโฟนได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ เป็นตัวช่วยที่ดีครับสำหรับ Stereo Input นะครับ ปุ่มปรับเลเวลจะอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นของ Channel 5 กับ 6 ซึ่งด้านบนตรงนี้ครับ ก็จะสามารถ Input aux 3.5 ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถปรับ EQ เป็น High กับ Low ที่ 2 ปุ่มนี้เลยครับ ส่วนด้านบนครับจะเป็นในส่วนของ USB ครับ อันนี้เราสามารถนำ Flash Drive มาเสียบแล้วก็ควบคุมการเล่นเพลง หรือเล่นไฟล์เสียงต่างๆ จากบนนี้ได้เลย แล้วก็จะมีปุ่ม Record ให้ด้วยครับ 1 ปุ่ม ส่วนตรงนี้ครับจะเป็น USB อีก 1 ช่องที่มีให้เราเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนได้ครับ ใช้เป็น USB Audio Interface ได้เลย การควบคุมของ Channel USB ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ มี High Low แล้วก็ Level ให้เหมือนกันครับ ฟังก์ชันหน้าจอตรงกลางนะครับ อันนี้ก็ถ้าเราอยู่หน้า Home โดยกดปุ่ม Home ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นสถานะเอฟเฟกที่เรากำลังเลือกใช้อยู่ แล้วก็เป็นสถานะของการเล่นไฟล์ MP3 ที่เรามาเสียบ USB ตรงนี้ ซึ่งการเลือกใช้ DSP Effect เนี่ยเราก็สามารถกดเข้ามาที่หน้านี้ครับ ตรงปุ่ม DFX กดเข้าไปก็จะขึ้นเป็น Effect 1 ตอนนี้คือผมเลือก Effect 1 อยู่ เขาก็จะโชว์เป็น Effect 1 แล้วก็มีเป็นปุ่มปรับ Left Time นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับเราปรับขนาดความก้องหรือความสั้นความยาวของ Effect ต่างๆ ได้ ตรงเมนูนี้เราสามารถกดได้นะครับ เป็น Select กับ Edit Select หมายถึงเราเลือกชนิดของ Effect ที่เราต้องการมาใช้ได้ครับ อย่างเช่นผมต้องการ Chorus ก็คือเลื่อนมาที่เลข 10 ตรงนี้นะครับ กดครับ กดเพื่อ select แล้วเราก็สามารถเลือกปรับค่าของ Effect Chorus ได้จากปุ่มตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างการใช้ Effect ให้ดูครับ ผมจะเลือกเป็น Effect Hall 2 ตรงนี้ครับ เมื่อเราทำการเลือก Effect ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วครับ ให้ใช้ปุ่มนี้นะครับ เพื่อส่ง Channel ที่เราต้องการไปที่ Effect ครับ จะมีอีกปุ่มหนึ่งที่เราต้องเปิดนะครับ คือปุ่มนี้นะครับ ลองดูครับ ทดสอบ 1 2 3 4 เช็ค 1 2 3 4โอเค อันนี้ก็จะเป็น Effect Hall ที่ผมเลือกมา เดี๋ยวลองปรับค่าตรงนี้ให้น้อยลงนะครับ คือค่า left time ตรงนี้นะครับ เช็ค 1 2 3 4ถ้าเกิดเราหมุนลงมาทางด้านซ้ายเอฟเฟกก็จะมีความรู้สึกว่ามันก้องน้อยลงนะครับ เดี๋ยวลองปรับเพิ่มเยอะๆดูครับ ประมาณนี้เลยครับ เช็ค 1 2 3 4 เช็ค 1 2 3 4 ทดสอบ ก็จะมีความแบบก้องมากนะครับ หรือว่าแบบอยู่ในสถานที่ที่แบบห้องใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะจำลองเป็นเสียงสะท้อนประมาณนี้ครับ ปุ่มถัดมาเป็น USB ครับ กดเข้าไปตอนนี้คือเขาจะขึ้น no device ครับ เพราะว่าผมไม่ได้เสียบอะไรที่ช่องของเขา ก็ถ้าเกิดมี USB มาเสียบก็จะใช้งานตรงนี้ได้เลย ปุ่มสุดท้ายครับเป็นปุ่ม Bluetooth ครับ กดค้างนะครับ เพื่อทำการจับคู่กับอุปกรณ์ตรงนี้ได้เลยครับ เขาก็จะขึ้นสถานะตรงนี้ว่า connecting ก็คือกำลังเชื่อมต่อ นี่เดี๋ยวผมลองกดเชื่อมต่อกับ iPad ดูครับ พอเชื่อมต่อแล้วครับ ก็จะขึ้นเป็นเหมือนกับหน้าตาของการเล่นเพลงตรงนี้มา ก็สามารถกดปุ่มนี้เพื่อเปลี่ยนเพลงในแอปพลิเคชันที่เราเล่นอยู่ได้เลยนะครับ ถ้าเราอยากจะให้เสียงเพลงที่เราเปิดออกที่ลำโพงนะครับ ก็สามารถหมุนปุ่มนี้ขึ้นมาได้เลยครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถัดลงมาครับจะเป็นในส่วนของ Special Effect Zone นะครับ ตรงนี้เป็นฟังก์ชันที่มีให้เราด้วยก็คือเราสามารถกดปุ่มเพื่อเล่นเสียงเอฟเฟกเพิ่มเติมได้สำหรับสร้างสีสันให้กับคนที่อาจจะเป็นสตรีมเมอร์หรือว่ากำลังไลฟ์สดตรงนี้ก็สามารถ assign เสียงเข้ามาไว้ได้ ก่อนอื่นถ้าเราจะเล่นตรง Special Effect ตรงนี้นะครับ ให้เราหมุน Volume ตรง SFX ตรงนี้ขึ้นก่อนครับ แล้วลองฟังตัวอย่างเสียงครับเดี๋ยวผมจะกดอันแรกครับ โอเค2ครับ
Okay. Yeah.
สำหรับ Special Effect 3 ตัวแรกนี้คือเขามีมาให้เราอยู่แล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ตรง Effect 4 5 6 ตรงนี้เราสามารถบันทึกเสียงที่ผ่าน Effect ตัวนี้ลงไว้ที่ปุ่ม 4 5 6 ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดของเราเอง หรือว่าจะเป็นเสียงเพลงจากคอมพิวเตอร์ หรือจาก Input ต่างๆ จาก USB ก็ได้ครับ สามารถบันทึกเสียงแล้วคอยกดเพิ่มตรงนี้ได้เลย ยกตัวอย่างครับ ผมจะบันทึกเสียงเพลงท่อนหนึ่งไว้ เดี๋ยวดูกันครับว่าทำยังไงนะครับ เราสามารถกดปุ่มค้างไว้ได้เลยนะครับ เพื่อบันทึกเสียงที่ผ่านเอฟเฟกต์เข้ามา เดี๋ยวคอยดูนะครับ ตอนนี้เสียงก็ได้บันทึกลงไปที่ปุ่ม SFX 4 แล้วครับ เดี๋ยวลองกดเล่นดูนะครับ เช่นเดียวกันกับปุ่ม 5 แล้วก็ปุ่ม 6 นะครับ สามารถทำได้เหมือนกันเลย ส่วนสุดท้ายครับเป็นส่วนของ Main LR จะดูในส่วนมุมขวาล่างก็จะมีสถานะสัญญาณขึ้นให้เราดูนะครับ แล้วก็เป็น slide fader ของทั้ง LR โอเคครับ ก็ครบแล้วนะครับสำหรับฟังก์ชันต่างๆของ Soundvision SMX-6 ตัวนี้ ใครสนใจก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดต่อให้ด้านล่างนะครับ โดยสามารถสแกน QR Code เข้ามาพูดคุยกับทีมงาน เพื่อสอบถามรายละเอียดหรือสั่งซื้อสินค้าได้เลยครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ